โอเคนะครับทุกคนนะ ตอนนี้นะครับทุกคนกำลังกดดูคลิปของช่อง KiCHiBEN อยู่นะครับนะ ซึ่งในคลิปนี้นั้นเราจะกลับมาเล่นเกม ลูกรักของเราอีกครั้ง อย่างเกมที่มีชื่อว่า TV DEFENSE นะครับผมนะ ซึ่งเกมนั้นเราก็ไม่ได้เล่นมาเป็นระยะเวลาถึง สอง เดือน กว่าๆเลยนะครับนะ แบบค่อนข้างนานนะครับ บิดบิดไปค่อนข้างนานเลย ซึ่งก็ต้อง เอ่อ ผมขอพูดณตรงนี้นะครับว่าผมค่อนข้างจะ จริงๆไม่ได้ขี้เกียจผมติดสอบไง เออ จริงๆข้ออ้างอะไรเออ ซึ่งในคลิปนั้นเราจะมาทำการสุ่มอีเวนต์ Easter Egg สองพันยี่สิบสี่ Special Event นะครับ ซึ่งผมก็ได้ไปทำการฟาร์มมาเป็นทั้งหมด หนึ่งร้อย ฟอง ซึ่งก็ค่อนข้างจะ สำหรับคนอื่นเนี่ย น่าจะน้อยนะ แต่สำหรับผมเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ก็แบบผมไม่ค่อยไม่ค่อยมีเวลาฟาร์มอ่ะ วันวันหนึ่งก็เล่นได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงประมาณนี้ นอกนั้นก็ไปเล่นเกมอื่นหมด ไม่ใช่นี่ก็นั่งฟาร์มเกมนี้นานอยู่ แบบห้าชั่วโมงกว่าๆกว่าๆแหละ เออ ซึ่งหนึ่งร้อยฟองเนี่ย ก็จะตีเป็น Robux ก็อยู่ที่ หนึ่งพัน Robux เลยนะ ซึ่งค่อนข้างจะเยอะ พอสมควรนะครับนะ ซึ่ง ผมก็ได้ไปฟาร์มในด่านไหน ก็คือด่านทางด้านของอีเวนต์นี้นะ อีเวนต์
แตงโม
มอวันนี้ ผมได้ฟาร์มวันนี้นะครับ ฟาร์มแต่อันนี้เลยนะ เพราะว่าถ้าเราฟาร์มไข่เนี่ย แล้วถ้าเราแบบไปเก็บไข่ใน map ใช่ปะแล้วเราเล่นแพ้อะ มันจะไม่ได้ไข่นะครับ ผมก็เลยต้องเล่นด่านง่ายๆนะครับนะ ซึ่งผมก็จะมีคลิปที่แบบ
แตงโม
เปิดด้วยนะครับนะ ผมก็ฟาร์มแตงโมด้วยนั่นแหละ เออ โอเค ซึ่งมา ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีอีเวนต์ใหม่เข้ามาด้วยนะ คืออีเวนต์สงกรานต์ ซึ่งผมไม่รู้ผมจะได้ฟาร์มอีเวนต์นี้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าสมมติผมเปิดไอ้ไข่กับ ไอ้อันเนี้ย ซัมเมอร์ไม่ได้ตัวที่มันดีที่สุดอะผมก็ต้องไปฟาร์มอันเดิมนะ อันนี้ผมคิดว่า ก็ไม่น่าได้ฟาร์มถ้าสมมติสองอันนี้มันไม่ได้ เพราะว่า อีเวนต์เก่าๆมันจะออกไปก่อนอีเวนต์ใหม่ใช่ปะล่ะ เออ แล้วก็ต้องฟาร์มอีเวนต์เก่าๆให้มันเสร็จก่อน นะครับนะ โอเค ซึ่งก็ เอ่อทุกคนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้นะว่าใครได้ตัวละครไอตัวใหญ่ตัวนี้แล้วนะครับนะ โอเค ซึ่งมา เรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าหลังจากที่พูดไปอย่างยาวนาน โอเค อย่างแรกนะครับ ผมขอใช้เทคนิคแล้วกัน มันมีตั้งร้อยฟองอ่ะ เออ ผมขอใช้เทคนิคในการเดินวนแล้วกัน เดินวนแบบนี้ นี่อย่างงี้อย่างงี้ สัก สิบรอบไปเลย ถ้าสมมติสิบสูตรเนี้ยมันได้อ่ะ ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้นะครับ สิบรอบนะ โอเค พร้อมกันแล้วก็เริ่มเดินแล้วกัน โอเค ซึ่งผมจะ สุ่มแบบสาม สาม สาม แล้วก็สองนะ ก็คือเรามีอยู่หนึ่งร้อยฟองใช่ปะเราจะสุ่มได้ประมาณสิบเอ็ดรอบ ซึ่งสูตรแรกอ่ะ เราจะสุ่มสักสามรอบ ถ้ามันไม่ได้อ่ะ แล้วก็บวกไปอีกสามเป็นหก คือสูตรต่อไปก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆไง แต่ถ้าไม่ได้แต่สูตรแรกเลยก็คือจบไง ผมก็คือจบนะครับ โอเค ทุกคนพร้อมแล้วยังก็เริ่มเลยกันมา โอเค ผมจะเดินวนนี้สักหนึ่งเอ้ยสิบรอบเลยนะ เดินวน โอเค เริ่ม มาห้าละ ครบสิบรอบแล้วสิเออจริงๆอาจจะเกินสิบรอบแล้วแหละ เป็นสูตรไงแต่ผมแนะนำให้วิ่งแค่สิบรอบก็พอโอเคเราจะสุ่มสามรอบนะครับ อืมแต่ผมก็กดหนึ่งรอบก่อนให้มันแบบให้มันหายไปก่อนโอเค เฮ้ยเก้าเก้าฟองครับโอเคมา คือรอบของสิบรอบนึงเนี่ย มันจะสุ่มทีละเก้าฟองก็คือทั้งหมดที่ผมฟาร์มมาเนี่ยมันจะได้ตัวละครมาทั้งหมดประมาณร้อยกว่าตัวนะครับนะโอเค โอเคทุกคนผมจะสุ่มมานะ ฟาร์มอย่างนานผมฟาร์มนานมาก รอบแรก <laughs> มันได้ยากขนาดนั้นเลยเหรอต้องร้อยฟองเลยนะอ่าเราแรกเราแรกไม่ได้ เสียวฟาร์มนานทุกคนอาจจะคิดว่า มันไม่นานคือผมไม่ได้เติม game pass นะอ่าไหนวะ game pass เนี่ยไอโคนสองเอกอีสเตอร์เนี่ยผมกดให้ดูเห็นปะผมยังไม่ได้ซื้อเลย แบบ เฮ้ยมันนานนะตาหนึ่งอะผมเล่นแบบได้แค่ละฟองสองฟองสองฟองก็ออกน้อยมากออกจากฟองเดียวตลอดเลย โอเคมาต่ออีกรอบนึง โอ้ เฮ้ยมันเกลือจังวะ อีกรอบนึงละโอ้ยยังไงดีเดินกระโดดกระโดดกระโดด อีกรอบนึงเราจะเปลี่ยนสูตรละ มันจะเสียงกระโดดนี่แหละอ้าวไปอึ๊บ อ้าว เฮ้ยมันน่ายากเกินอ่ะ สูตรที่สองแล้วกันทุกคน โอ้ยสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองนะสูตรที่สอง ผมจะ เดินวน อันนี้สักห้ารอบ ไป เดินวนตรงนี้แหละเออเดินอย่างนี้แหละ โอเค อันนี้คือเซิร์ฟวีผมนะถ้าไปเล่นเซิร์ฟรวมผมคิดว่าเขาจะหาว่าผมบ้านะครับเดินอะไรกันไม่รู้ โอเคซึ่งผมมีเรื่องจะบอกนิดนึงนะครับนะ อ่าเดี๋ยวก่อนเราจะนับก่อนนะตรงนี้เป็นหนึ่งรอบนะโอเคหนึ่งโอเค ซึ่งเรื่องที่ผมจะบอกก็คือ ตอนผมไปฟาร์มเนี่ยก่อนที่จะอัดคลิปเนี้ย มีน้องคนหนึ่งนะครับมาฟาร์มกับผมแบบตอนนั้นมันจะประมาณเก้าสิบกว่าฟองจะครบร้อยฟองแล้ว และแบบผมมาเข้าเซิร์ฟวีน้องคนนั้นเข้าตามมาใช่ปะ น้องคนนั้นเขารอผมเว้ยแบบรอจะเล่นกับผมถ้าผมอัดคลิปเสร็จอะ โอเคสอง แล้วหลังจากนั้นอะ จริงๆผมยังอัดคลิปไม่เสร็จหรอกไม่ได้อัดเลยด้วยซ้ำ คือผมไปทำธุระแบบข้างนอกนะครับแล้วก็บอกเด็กมันว่าอัดเสร็จแล้วแล้วก็บิดไปเลยนะคือแบบผมโคตรขอโทษเลยนะแค่แบบเด็กมันแบบรอผมอัดคลิปเสร็จแล้วไปเล่นด้วยไงแล้วแม่งแบบรอเก้ออะ โหโคตรน่าสงสารเลย สามโอเคซึ่งผมก็ขอโทษน้องคนนั้นแล้วกันนะน้องชายพี่ โอเคครับอีกสองรอบ มันได้ยากเกินตั้งร้อยฟองไม่เป็นไรหรอกต่อให้มันไม่ได้ก็ผมไปฟาร์มใหม่ก็ได้นะ ส่วนอีเวนต์ใหม่ก็ไม่ต้องไปเล่นมันหรอก เฮ้ยต้องได้บ้างแหละ เสียงกระโดดเนี่ยค่อนข้างดังเลยอะผมไม่รู้ว่าเสียงกระโดดเนี่ยมันเอ้ยซีอ่ะผมไม่รู้ว่าเสียงกระโดดเนี่ยมันจะเข้าคลิปหรือเปล่า เรื่อยๆเรื่อยๆอีกรอบนึงรอบสุดท้าย ไข่ตัวนี้ผมเหลือเจ็ดสิบสองฟอง โอเค เดินเรื่อยๆเราจะถึงวะเนี่ยอยากสมแล้ว กระโดดข้ามเส้นเออ กระโดด ไอ้ผมขอชนนะ ห้าเรียบร้อยไปเดินเลย เฮ้ยไอ้ไททันออกมาซิ ออกมา มา กดปั๊บ เฮ้ยแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ออกอ่ะทุกคนคิดเอาดิแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ออกอ่ะยากเกิน อ่ะรอบนึงเฮ้ย โอ้โห รอบสุดท้ายเปลี่ยนสูตรแล้วกันปั๊บ เฮ้ย แล้วเป็นไม่ได้ยังไงวะสุ่มไม่ได้เลย สูตรต่อไปยังไงดีวะเนี่ย สูตรต่อไปไงดีวะ สูตรต่อไป อ่ะไม่ใช่สูตรหรอกอันเนี้ย ยืนตรงกลางเลยอ่ะแล้วก็กดตรงคำว่าอีสเตอร์นะครับ แค่นี้แหละสูตรแค่นี้แหละ กดอีกสักสามรอบใช่ปะเฮ้ยสองรอบพอสองรอบพอหนึ่ง ยากจัง อ่ะ คลิกโหตอนนี้ผมกำลังเอามือคลิกที่ศูนย์จุดหนึ่งนะครับนะ คลิกเรื่อยๆแล้วก็เหลี่ยมปุ๊บปั๊บกดจุ่มเรียบร้อยได้ เกลือนะครับ เก้า สอง เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดโอเคผมสุ่มแค่สามรอบ ทุกคนก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับนะ ยังไงเดี๋ยววะ ไม่รู้แล้วทำอะไรดีอะ กัน เออเออ เออเล่นในมือถือมันจะยาก สองสามสี่ห้าโอเคพอ มันอาจจะเขินแล้วนะครับพอเขินปุ๊บก็จะออกมาหาผมนั่นเองโอเคปั๊บ ผมอยากรู้ว่าคนที่เขาสุ่มได้ตัวเนี้ยเขาสุ่มแบบใช้เท่าไหร่วะเขาสุ่มใช้เป็นพันหรือเปล่า คือหรือแบบน้อยร้อยหนึ่งของมันน้อยเกินไปวะ เฮ้ย คลิปนี้มันจะเฟลไม่ได้สิวะ ถ้าคลิปนี้เฟลก็ต้องไปต่อ อี พี สองอ่ะ สุ่มร้อยฟองอ่ะโอเคอุ้ยโดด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 โอเคมา จากร้อยฟองนะครับตอนนี้เหลือเก้าฟองแล้ว อ่า ทำไงเดี๋ยววะอ่ะส่วนมันจะจบไปก็ได้ เดี๋ยวคลิปหน้า อี พี สองนะครับผมนะเข้ามาดันแล้วกันออกมาเถอะครับหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ได้จริงๆอ่ะหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ได้กดปั๊บ โอ้ เจ็บปวดหัวใจโอเค ผลประกอบการนะครับ ค่อนข้างจะเศร้า นะครับผมไอ้ที่นี่เจ็ดสิบเจ็ดตัว ไอ้นี่หกสิบเอ็ดตัวเออดีจริงๆโหรักตายเลยตัวสองตัวนี้ โอเค part สอง มีแน่นอนครับแม่งไม่ได้โอเคบ๊ายบายลาก่อนหรือใครจะบริจาคก็ได้นะครับ อืมใครจะบริจาคก็ได้นะครับ <laughs> ที่จริงผมคิดจะซื้ออะที่จริงผมไปซื้อมานะไอตัวตู่จีนเนี่ยเห็นไอตัวจีนได้ไหมเนี่ยแล้วก็ไอไว้สูตรอะผมไปซื้อมานะเออผมฟาร์มไม่ทันไงเลยไปซื้อเอา ซึ่งผมคิดว่าไออีเวนต์ summer กับอีเวนต์อีสเตอร์เนี่ย ผมไม่อยากซื้อแล้วนะครับ มันมันแพงแน่นอนอะสองตัวเนี้ย อืม ก็โอเคครับผมคลิปหน้า น่าจะเป็นคลิปแตงโมนะ ซึ่งผมขอให้ผมได้ตัวละครดีๆเถอะจากคลิปนั้น โอเคทุกคน บ๊ายบายครับ